สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ วิดีโอนี้มีผ้าซิ่นที่พี่ๆถามหากันมานานให้ชมนะคะ เป็นงานซิ่นเกี๊ยะลายดอกพิกุลนะคะ ผืนนี้นะคะ ลายเกี๊ยะจะเป็นลายดอกพิกุลนะคะ สีสันค่อนข้างจะ ออร่านะคะ มีความออร่านะคะ ต่ำด้วยฝ้ายสีแดงเลือดหมูนะคะ แล้วก็ยกด้วยฝ้ายเฉดสีทองนะคะ แล้วก็ พิเศษตรงที่ เชิงจกนะคะ หรือลายตีนจกนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าลาย หงส์ในโคมนะคะ ซึ่งจะเป็นหงส์ในโคมโบราณนะคะ ซึ่งจะมีความเป็นเอกลักษณ์คือหงส์ในโคมโบราณนะคะ เขาจะมีช่องตัวโคมตรงนี้ที่ค่อนข้างจะ ไม่ใหญ่นะคะ ตาเขาจะค่อนข้างจะละเอียดนะคะ อันนี้จะเป็นหงส์ในโคมโบราณนะคะ นะคะ เป็นฟึม8จัดนะคะ เป็นจกฟึม8จัดนะคะ ผ้าทั้งผืนจะสูงอยู่ที่ 110 นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 180 เซนติเมตรมาตรฐานนะคะ ผืนนี้แม่ค้าเย็บถุงด้นมือเรียบร้อยนะคะ พี่ๆค่ะ เย็บถุงด้นมือเรียบร้อยนะคะ อันนี้รอย ด้นนะคะ นะคะ มีผืนเข้ามาผืนเดียวนะคะสำหรับลายนี้นะคะ ท่านไหนที่เล็งไว้นะคะ ก็ สีถูกใจลายถูกใจแม่ค้าแนะนำเลยว่าสวยสวยมากแล้วก็งามจริงๆนะคะ ลายนี้ไม่รับออเดอร์นะคะ นานๆทีได้ผืนนะคะ ไม่รับงาน pre-order นะคะ ถูกใจนะคะท่านพี่ท่านไหนนะคะ ถูกใจสนใจรับไว้แม่ค้าจะให้ราคาพิเศษนะคะ เพียง 2,090 บาทนะคะแม่ค้าจะให้ราคาพิเศษ 2,090 บาท ส่งฟรีนะคะ จากปกติราคา 2,290 บาทนะคะ สวยๆเลยนะคะ ส่งฟรีนะคะ ยกเว้นการจัดส่งแบบปลายทางนะคะ นะคะ ขอฝากติดตามผ้าซิ่นสวยๆผืนนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ